อ่าคันนี้ก็ลูกค้าจากจังหวัดตรังเลยนี่ หนึ่งหกเก้าตรังแน่นอน อันนี้ของใช้ขนส่งอ่าไปรษณีย์ไทยนะครับผมอ่าเป็นบริษัทขนส่งของไปรษณีย์นะครับผมก็รถถึงเป็นที่เรียบร้อย เวฟหนึ่งสองห้า อาร์ ดิสหน้าดิสหลังอือคันนี้ดิสหน้าหลัง ไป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  คันนี้แต่งหมด แปดหมื่น บาทหรือ แปดสิบ เค นะครับผมก็ลูกค้า เอฟ ซี อำเภอกันตังจังหวัดตรังคันนี้นะครับผมที่เพื่อนๆได้เห็นก่อนหน้านี้เลยจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้อย่างละเอียดนะครับผม
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
จ้าเอเอ โอเคครับพบกันอีกเช่นเคยก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างจุงกะแมวบองโปนกรุบกรุบเคนียซัวสดีพี่น้องมื้อนี้พบกันอีกเช่นเคยเน่เดี๋ยวช่างกุ้งจะพาไปส่งงานลูกค้านะครับผมเป็น เอฟ ซี จากแดนใต้อำเภอกันตังจังหวัดตรังโอ้โหมาไกลมากนะครับผมคันนี้ตอนมาลูกค้าส่งไปรษณีย์มาเสร็จแล้วตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวส่งกลับให้วันนี้นะครับผมก็รถตู้ทึบจะมารับวันนี้วันนี้จะส่งกลับเป็นรถตู้ทึบหลังจากที่เราทำการปั้นเสร็จเรียบร้อยอ่าคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้า เอฟ ซี แดนใต้อำเภอกันตังใจถึงพึ่งได้นะครับผมก็ไปดูกันเลยคันนี้ว่าจะ แต่งมาเสร็จแล้วจะออกมาหล่อเหลาเอาการแค่ไหนอ่าถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากไปชมตัวจริงก็ไปดูได้เลยนะครับผมที่ร้าน ขายของชำติดร้านกิฟต์ช็อปอำเภอกันตังจังหวัดตรังว่าผลงาน จากช่างแดนอีสานบ้านนอกบ้านนอกอ่าอย่างช่างกุ้งแสงสว่างมอเตอร์นางรองอ่า เอฟ ซี ของผมอยากไปดูผลงานตัวจริงเข้าไปชมได้ที่ร้านแล้วไปอุดหนุนอะไรไปอุดหนุนร้านค้าของพี่เขาได้เลยนะครับผมก็ไปเดี๋ยวไปชมกันเลยอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าออกมาจะมึงเกลือแค่ไหนไปเดี๋ยวไปไปชมกันเลยไป อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ นะครับผมอ่าเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวลำนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันคันนี้นะครับผมเป็น เอฟ ซี แดนใต้อ่าอำเภอกันตังจังหวัดตรังอ่าซึ่งระยะทางจากกันตังมาบุรีรัมย์นะครับผมร้านผมจะอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเอ้ยโทษที หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรอ่าจากอำเภอกันตังนะครับผมมาร้านผมนะครับผมก็คันนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวช่างกุ้งจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันว่าคันนี้ทำอะไรไปจากทางร้านบ้างคันนี้งบเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันก่อนเลยเบื้องต้นอ่าชมสภาพภายนอกกันก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวช่างกุ้งจะพาไปชมอ่าสภาพก่อนแต่งอ่าเดี๋ยวเบื้องต้นเลยไปชมกันเลยว่าก่อนมาเป็นแบบไหนไปไปดูกันเลยครับผม นี่ เข้าอีกคันหนึ่งคันนี้มาจากจังหวัดตรังนะ ครับจอดตรงนี้เลยพี่คันนี้ที่ว่ามาจากตรังเนาะ ของไปรษณีย์บอกพี่ อ๋อแล้วอย่างนี้เขาเขาส่งมาจากตรังนี่แพงไหมพี่อย่างนี้ สามพันกว่าบาทลงมาจากใต้เลยเนาะ อ๋อโอเคพี่มา มีบันไดไหมครับ โอ้มีบันไดครบ ของไปรษณีย์ เป็นรถรุ่นไหนนะนี่เวฟหนึ่งสองห้าเนาะ ครับ นี่ถึงแล้วนะครับผมคันหนึ่งอ่าคันนี้ก็ลูกค้าจากจังหวัดตรังเลยนี่ หนึ่งหกเก้าตรังแน่นอนอันนี้ของใช้ขนส่งอ่าไปรษณีย์ไทยนะครับผมอ่าเป็นบริษัทขนส่งของไปรษณีย์นะครับผมก็รถถึงเป็นที่เรียบร้อยอ่าอย่างที่ผมบอกอย่างที่ช่างกุ้งบอกนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่อุปสรรคอ่าก็จะมีอ่าไปรษณีย์แบบนี้ก็รับได้ส่งได้นะครับผมแล้วก็อ่า จะมีตู้ทึบด้วยอ่าตู้ทึบด้วยแต่ถ้าตู้ทึบก็ต้อง inbox มาหาผมในไลน์อ่าอันนี้ลูกค้าก็ส่งมาเองเนาะอ่าเป็นส่งมาทางไปรษณีย์ก็เดี๋ยวพี่ท่านบุรุษไปรษณีย์ก็เดี๋ยวแก้เชือกแล้วก็ยกลงมาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้าง เวฟหนึ่งสองห้า อาร์ ดิสหน้าดิสหลังอือคันนี้ดิสหน้าหลัง ไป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  มาอีกคันมาอีกคันวันนี้วันอะไรเนี่ยวันเดียวรับเข้าสามสามคันแล้วเนี่ย อ่าพอจอนี้แหละ นี่ โอ้โหสีชุบลุงด้วย <laughs> สุดยอดเลยเว้ยโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับผมฝากด้วยนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่อุปสรรคถ้าจะส่งมาส่งมาได้เลยอ่าหรือ add ไลน์มาหาผมนะครับผมปักหมุดไว้หน้าเพจเรียบร้อยอ่าพร้อมอ่า รับรถทั่วประเทศไทยนะครับ อ่าหลังจากที่เพื่อนๆไปชมคลิปก่อนทำไปเรียบร้อยนะครับผม title ก่อนทำก่อนจัดสภาพนะครับผมคันนี้แต่งหมด แปดหมื่น บาทหรือ แปดสิบ เค นะครับผมก็ลูกค้า เอฟ ซี อำเภอกันตังจังหวัดตรังคันนี้นะครับผมที่เพื่อนๆได้เห็นก่อนหน้านี้เลยจะเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับผมก็คันนี้อ่าทำอะไรจากทางร้านไปบ้างนะครับผมแล้วก็อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมออกมาหล่อเหลาเอาการเลยนะครับผมก็ถือว่าสวยนะครับผมหล่อลงตัวนะครับผมก็คันนี้ เอฟ ซี แดนใต้อำเภอกันตังจังหวัดตรังอ่าเบื้องต้นเลยอ่าชุดสีนะครับผมชุดสีทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายชุดสีบกยุทธยานะครับผมก็เป็น เอ บี เอส สนิทสนิททุกจุดนะครับผมเป็นชุดสี เอ บี เอส สนิททุกจุดเลยนะครับผมก็ ทางร้านเลือกใช้เป็นชุดสีบกยุทธยา เสร็จแล้วก็ทรงหน้าเดิมนะครับผมหลังสามร้อยสามสิบมิลหน้าไม่ได้โหลดนะครับผมก็ ตรงปกเลยอ่าทรงตอลอขี่เล่นหล่อๆเฟี้ยวๆสวยๆเลยนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวช่างกุ้งจะมาเจาะรายละเอียดลำนี้ให้นะครับผมก็เบื้องต้นเลยชุดสีอ่างาน เอ บี เอส บกยุทธยานะครับผมเสร็จแล้วก็ อ่าปั๊มบนแท้นะครับผมปั๊มบนแท้เป็นงานฐานดำแท้นะครับผม Brembo แท้เลยนะครับผมประกับ อาร์ เอ็ม ตัวใหญ่อ่ามีน็อตสแตนเลสปาดให้สวยๆนะครับผมติดตั้งประกับไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปปาดชุดสีไม่มีโบนะครับผมอ่าปลอกแฮนด์ตัวนี้นะครับผมปลอกแฮนด์แท้เบิกศูนย์เวฟร้อยยี่สิบห้าตรงรุ่นอุดปลายแฮนด์สแตนเลสใส่ให้ครบๆจบๆนะครับผมนี่ มาดูการปาดข้างในนะครับผมนี่สวยๆนะครับผมแล้วก็ติดตั้งไม่เชิดไม่ห้อยจนเกินไปนะครับผมเสร็จแล้วก็ปาดอ่าข้องออ่าเข้าไปข้างในชุดสีแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอ่าเป็นงานทางร้านนะครับผมเสร็จแล้วก็จะมีไล่น้ำมันเบรกให้นะครับผมใช้น้ำมันเบรกสีแดงฝาสีน้ำเงินให้เข้ากันกับโทนสีอ่าโทนชุดสีนะครับผมเสร็จแล้วก็ ไฟหน้าแท้เบิกศูนย์หลอดไฟเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมทำให้ครบครบจบจบเลยกระจกเลื่อนไม้เปลี่ยนให้นะครับผมทำไล่ระบบไฟให้แบบใช้งานได้ครบเลยนะครับผมนี่ติดทุกจุดนะครับผมเสร็จแล้วก็สวิตช์อ่าเปลี่ยนแท้เบิกศูนย์สูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาอ่าแต่ ตัวมือโช้คเป็นใหม่นะครับผมตัวล็อกโช้คสายโช้คเป็นใหม่หมดเลยเสร็จแล้วก็สวิตช์สตาร์ทก็เปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้เป็นรถสตาร์ทเท้ามาแปลงเป็นสตาร์ทมือด้วยนะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าในงบ แปดหมื่น บาทสวยจริงๆครับผมต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับต้องมาชมตัวจริงนะครับผมที่ ร้านของชำนะครับ ไฟแดงติดร้าน กิฟช็อปอ่ากิฟช็อปนะครับผมมาดูตัวจริงเสียงจริงได้ที่อำเภอกันตังนะครับผมเสร็จแล้วก็ตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์นะครับผมน็อตสแตนเลสไล่ให้ทุกจุดอยู่แล้วนะครับผมคันนี้ไม่ต้องสืบนะครับผมงบขนาดนี้จัดให้แบบแจ่มๆเลยนะครับตะกร้าหน้าแท้เบิกศูนย์ไล่ล้อหน้าแบบตรงๆแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้อย่างละเอียดนะครับผมกระบอกโช้คตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนใหม่เป็นแท้เบิกศูนย์มายกแกนเลยตัวนี้เป็นกระบอกโช้คเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ ตรงรุ่นแท้เบิกศูนย์อ่ามายกแกนนะครับผมเสร็จแล้วก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะของลูกค้าใส่ของเทียมมานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้เสร็จแล้วก็จะเป็นจานอ่าจานหนุ่ยเลสซิ่งนะครับผม made in สุขสวัสดิ์นะครับผมนี่สองร้อยยี่สิบมิลสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ปั๊มล่างใช้ปั๊มล่าง เอ็ม เอฟ แซด แท้นะครับผมเป็นปั๊มด้วงนะครับผมสายอ่าช่างกุ้งก็ใช้สาย เอส ซี สยามปลดวาล์วได้จริงนะครับผมอ่ารับประกันสายให้รั่วซึมเคลมฟรีนะครับผมแล้วก็ไล่ให้แบบคอ สี่สิบห้า องศาไล่ให้เข้ากันกับตัวรถนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยถือว่าสวยๆนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาข้างบนจะมีตัวล็อกสายนะครับตัวล็อกสายใช้เป็นของนาคมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ล้อข้างหน้านะครับผมใช้ซีลวดนาคม ดุมหน้านี้เป็นดุมแท้เบิกศูนย์เลยนะครับผมไม่ได้ไปกึนไม่ได้กึงดุมไม่ได้ milling ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจับใส่ได้เลยอ่ารอรอตรงๆแบบนี้เลยล้อหน้าเป็น S Strong สีน้ำเงินแถมเสื้อให้หนึ่งตัวนะครับผมเป็นทรง A two tone สีน้ำเงินอ่าแล้วก็จะมีแกนล้อหน้าบูลล้อหน้าน็อตจันดิสน็อต spacer spacer นะครับผมไล่ให้แบบครบครบจบจบเลยก็คือวิธีการไล่ทางร้านนะครับผมอ่า จานดิสจะอยู่ตรงกลางระหว่าง ปั๊มนะครับผมระหว่างผ้าเบรกทั้งซ้ายและขวานะครับแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆไม่มีถูกปั๊มนะครับผมสารหกลบปั๊มอ่าจะสังเกตดูนะครับผมโผล่สีลวดโผล่แต่หัวมาเหลือเยอะนะครับผมเหลือเยอะฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีเปลี่ยนกระปุกไม้ให้ลูกค้านะครับผมใส่สายไม้ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่าใส่สายไม้ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ชุดสีอ่าเราใส่ครีบตัวนี้ให้ด้วยนะครับผมชุดสีอ่าใส่ครีบให้ลูกค้าด้วย เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับผมเหล็กพักเท้านะครับใช้เป็นของปลาวานนะครับเป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับผมเป็นเหล็กพักเท้าหน้าปลาวานสามารถใส่ได้เลยโดยไม่ต้องมีแป้นพักเท้าหน้านะครับผมแล้วก็ลูกยางแท้เบิกศูนย์ขาตั้งข้างนะครับผมเฮงสกรูนะครับผมพร้อมสปริงพร้อมน็อตสเตนเลสอ่าขาเกียร์แท้ชุบนะครับผมขาเกียร์แท้ชุบใช้บูทข้างในด้วยนะครับผมบูทข้างในแล้วก็ใช้น็อตผู้เมียแบบนี้นะครับผมน็อตผู้เมียนะครับผมใส่ให้ลูกค้านะครับสเตย์พักเท้าเบิกศูนย์นะครับผมน็อตสเตย์พักเท้าผู้เมียใส่ให้ครบๆเรียบร้อยนะครับสเตย์พักเท้าเบิกศูนย์นะครับผมตัวนี้ใช้พักเท้าหัวค้อนแท้นะครับผมลั่นๆแบบนี้เลยพร้อมสลักนะครับผมอ่าประมาณนี้สวิงอาร์มแท้เบิกศูนย์นะครับบังโซ่แท้เบิกศูนย์ไล่น็อตสแตนเลสอุดบังโซ่น็อตบังโซ่ให้เรียบร้อยนะครับโช้คอ่าเป็นอ่าเทคสองหูสั้นแท้นะครับผมตัวนี้หูสั้นแท้เติมลม เอ็น สอง ได้นะครับผมปาดบังโซ่ให้เรียบร้อยปาดชุดสีให้สวยๆนะครับผมเสร็จแล้วทำสีสปริงม่วงนะครับผมม่วง candy powder coat นะครับผมให้เข้ากันกับสติกเกอร์ตัวบนนะครับผมแล้วก็แกนล้อหลังหางปลาชุดโซ่เตอร์ยางกันกระชากเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็ดุมหลังเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเพราะข้างหลังเพราะข้างหลังของลูกค้าเป็นเป็นอ่า ดิสเบรกมานะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้เลยกุญแจเปลี่ยนแท้เบิกศูนย์นะครับไฟท้ายเบิกนะครับผมไฟท้ายเบิกบังโคลนหลังเบิกกันตกจับท้ายเบิกนะครับผมน็อตกันตกสแตนเลสไล่ให้นะครับผมเบาะแท้เบิกศูนย์นะครับผมแปะสติกเกอร์คำเตือนให้ลูกค้าทุกชิ้นนะครับผมจะประมาณนี้เลยอ่าฝาเบรกนะครับผมฝาเบรกเบิกศูนย์นะครับผมอ่ามือลิง เค ที เอ็ม สายเบรกหลังสแตนเลส ทู in วัน งานของร้านนะครับผม อ่าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมไล่น็อตเลสให้ทุกจุดท่อไอเสียนะครับผมท่อไอเสียเป็นของช่างเคนห้วยยางนะครับคอไทเทเนียมปลายชุบนะครับผมกันร้อนแท้เบิกศูนย์นะครับผมพักเท้าหลังหัวค้อนเหมือนเดิมบูทยึดท่อให้ไล่ให้เหมือนเดิมจบๆนะครับผมแล้วก็พักเท้าหัวค้อนแปลงลั่นๆนะครับผมลั่นทั้งซ้ายทั้งขวานะปาดชุดสีให้สวยๆเนียนๆทำสีโครง powder coat ด้วยนะครับผมคันนี้นะครับผมขาสตาร์ทแท้ชุบนะครับผมของประวาน เหล็กพักเท้าประวานขาเบรกแท้ชุบนะครับผมอ่าสเตย์พักเท้าฝั่งนี้ก็เปลี่ยนใหม่ขาตั้งคู่เปลี่ยนใหม่ วงเดือนขาตั้งคู่เปลี่ยนใหม่นะครับผมสปริงขาตั้งคู่ด้านด้านในเราจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยอ่าเป็นสเตนเลสหมดเลยนะครับผมคอท่อไทเทเนียมสวยๆอ่าคันนี้นะครับผมแล้วก็ฟิตอะไหล่แท้ด้วยนะครับผมก็จะฟิตอะไหล่แท้ก็จะมีก้านอัดก้านลูกปืนข้อซ้ายขวานะครับประเก็นชุดใหญ่ซีลชุดใหญ่โซ่เราลิ้นตัวตึงโซ่นะครับผมตีปอกยัดแท้นะครับผมมันเกินไซส์แท้มาแล้วเราก็ทำการตีปอกให้ลูกค้านะครับผมก็ตีปอกยัดแท้นะครับลูกสูบแหวนสลักลูกสูบกิ๊บล็อกลูกสูบไอดีไอเสียเจียบ่าบดวาล์วนะครับผมก็แท้ทุกชิ้นนะครับผมอ่าใส่ไส้กองล้างคาบูล้างอะไรแบบสเต็ปพร้อมขี่พร้อมใช้งาน จะประมาณนี้เลยฝั่งนี้ก็มีครีบเหมือนเดิมนะครับผมสวิตช์กุญแจนิรภัยนะครับแท้เบิกศูนย์คอนโซลกลางแท้เบิกศูนย์นะครับผมใส่ครีบให้เรียบร้อยแท้นะครับผมสติกเกอร์ชุดสีนะครับแปะให้เรียบร้อยนะครับผมอ่าการสะบัดอ่าแบบไม่เชื่อมโครงนะครับผมเวลามานั่งบนรถหรือว่าเราดูนะจะตรงจะตรงเลยได้ระดับน้ำทั้งซ้ายทั้งขวานะเลี้ยวซ้ายสุดเลี้ยวขวาสุดล็อกคอได้ปกติแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นการสะบัด งาน ห้าสิบ เอ นะครับตัวเหมือนนะครับผมปรับใช้งานได้จริงนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมเสร็จแล้วเม็ดปรับสีทองเข้มๆแบบนี้เลย ปาดแบบเนียนๆนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบสุดๆแบบนี้เลยคันนี้นะครับผมปาดกันสะบัดไม่เชื่อมโครงนะครับผมติดตั้งกันสะบัดแบบไม่เชื่อมโครงมันจะมีสองแบบนะครับผมที่ผมติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้อ่าไม่เชื่อมโครงเสร็จแล้วก็จะแปะข้างตอนแรกจะแปะข้างนะครับผมคันนี้จะเป็นรถคาบูมันจะไม่สามารถแปะใส่กันสะบัดแปะโครงตรงนี้ได้นะครับที่แรกว่าจะใส่เพราะว่ามันจะถูการกันสะบัดเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะมันจะติดหม้อกรองนะครับผมผมก็เลยเลือกมาเปลี่ยนใช้แบบนี้นะครับผมนี่สวยๆนะครับผมการเจาะรูอ่าเจาะรูกลมๆสวยๆเนียนๆเลยอ่าเห็นไหมสวยๆเนียนๆเลยนะครับผมปาดสวยๆเนียนๆนะครับผมเก็บงานให้เรียบร้อยแบบได้ระดับนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังอ่าเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะประมาณนี้เลยล็อกคอได้ปกตินะเพื่อนอ่าผมถึงบอกว่า เอฟ ซี ใต้นะครับผมที่อยากมาดูอยากมาชมรถคันนี้ไปดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะจอดชมให้ชมที่ข้างร้านกิฟต์ช็อปอำเภอกันตังนะครับผมร้านอ่าขายของชำอ่าไปดูเลยนะครับผมนี่เวลาติดตั้งมาดูข้างหลังก็จะได้ระดับแบบนี้เลยนะครับผมนี่ สวยๆเฟี้ยวๆนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับ เอฟ ซี แดนใต้นะครับผมคันนี้นะครับผมคุยกันกับเจ้าของอ่าเจ้าของค่อนข้างจะมีเงินมีฐานะนะครับผมก็ส่งรถคันนี้กลับไปที่แดนใต้อำเภอกันตังหลังจากส่งคันนี้กลับแล้วรับคันใหม่มาทำอีกหนึ่งลำก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจให้ผมรับใช้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี แดนใต้ด้วยครับผมคันใดที่จะเอามาให้ผมทำให้นะครับผมก็ทักมาหาผมในเพจร้านได้เลยร้านชื่อร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนะครับหรือ เอส ไอ ดี ไลน์ นะครับผมรับจัดสภาพรถระบบผ่อนจ่ายได้จ่ายจบรับรถไปขี่หนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับผมก็ไม่มีดอกเบี้ยอ่าสั่งมาเลยนะครับผมอ่าสั่งแต่งมาเลยเดี๋ยวที่เหลือเราผ่อนจ่ายเราคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับผมก็คันนี้ เอฟ ซี แดนใต้อำเภอตรังอำเภอกันตังจังหวัดตรังเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้านะครับไปชมตัวจริงเสียงจริงได้นะครับผมร้านขายของชำอ่าติดไฟแดงนะครับผมร้านขายของชำฝากด้วยละกันสวัสดีครับผม เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องเวฟหนึ่งสองห้า อาร์ นะครับผมเป็นลูกค้าอ่า เอฟ ซี จากแดนใต้นะครับผมเป็นลูกค้าจากจังหวัดตรังอ่าคันนี้ก็ยิงทรายน้ำฟิตอะไหล่แท้ทั้งเครื่องนะครับผมแปลงสตาร์ทมือไล่น็อตสแตนเลสทุกจุดเลยอ่า ไล่น็อตสแตนเลสทุกจุดนะครับตรงนี้เป็นน็อตน็อตน้ำมันนะผมไม่ได้ไล่ให้นะมันมองไม่เห็นข้างในอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม สวยๆนะครับผมลูกค้าจังหวัดตรังนะครับผมเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแปลงสตาร์ทมือด้วยนะคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยิงทรายน้ำทั้งเครื่องเลยฟิตอะไหล่เททั้งชุดนะครับผมการอัดการลูกปืนข้อซ้ายขวาลูกสูบแหวนคว้านไอดีไอเสียเจียบ่าบดวาล์วโซ่เราลิ้นอ่า ปากเกนชุดใหญ่ซีลชุดใหญ่น้ำมันเครื่องหัวเทียนแปลงสตาร์ทมืออ่าเสร็จแล้วก็จะมีตัวตึงโซ่ นะครับผมตัวตัวตึงโซ่แต่งนะครับสีน้ำเงินคันนี้เป็นอ่าดำหยอดน้ำเงินนะครับผมเสร็จแล้วไล่น็อตสแตนเลส ไล่น็อตสแตนเลสทั้งเครื่องเลยเสร็จแล้วผมเห็นแกนสเตอร์แกนสเตอร์หน้านะครับผมอ่ามันรูดมันเริ่มฟันไม่ดีแล้วผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนให้ลูกค้าเพราะลูกค้าบอกว่าอ่าผมอยู่ไกลผมอยากแบบว่าจบๆในที่เดียวนะครับผมก็จัดการให้นะครับผมลูกค้าจังหวัดตรังเสร็จเรียบร้อย